ในที่สุด demo ของเกมนี้ก็มาแล้วนะครับ แต่ demo ด้วยนะ มี40ปากสั่นด้วย ก็สวัสดีครับ วันนี้ผม Aito จะมาเล่นเกม Pocket Mirror นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชัน demo อยู่ อ้าว กุมความทรงจำของเธอไว้ในมือ คุณไม่ควรไปเลยอ่ะ คุณเข้าใจหรือเปล่า ใช่ อะไรอ่ะ ความรู้สึกนี้มัน นี่มัน ตามชื่อเกมนะครับ Pocket Mirror ก็คือกระจก นี่ไง นี่มัน Pocket Mirror ของฉันอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร กระจกอ่ะ กระจกอันเล็กๆอะครับ Pocket Mirror กระจกพกได้ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมแนวหลอนนะครับ อะ <laughs> ภาพสวยมากอ่ะ บอกตรงว่าภาพสวยมาก มันเป็นตำนานแน่ๆ ฉันไม่เห็นตัวของฉันสะท้อนในกระจกเลยอ่ะ เกิดอะไรขึ้น โอเค แสงสว่างมากเลยอ่ะ ฉันเห็นอะไร มองอะไรข้างนอกไม่เห็นเลย มันสว่างมาก รู้สึกมันการเดินมันติดติดขัดขัดยังไงไม่รู้ครับ แปลกๆ หรือมันแหลกวะ เฮ้ย มันไม่น่าจะแหลกนะ โอเค เราลองไปข้างนอก ล็อกอ่ะ ออกไปข้างนอกไม่ได้เลย ภาพมันจะสวยเกินไปนะบางที <laughs> เอาเราต้องไปไหนอะเนี่ย เดี๋ยวนะ item นะครับ item ตอนนี้เราไม่มีอะไรเลย key item มี Pocket Mirror ก็กระจกสีทองสวยมาก มันสวยดี แค่นี้เหรอ ไม่มีภาพสะท้อนเลย เฮ้ มีอะไรบางอย่างกลับมาแล้วอะ หมายความว่าไง หืม คืออะไร ทำไมเดินไม่ได้ มันไม่อยู่ตรงนี้ก่อนหน้านี้นะ ได้เลสมาร์เบิล คืออะไร ลูกแก้วสีแดงปะ เสียงอะไรอ่ะ <laughs> save ได้ไหม save ไม่ได้ด้วย ก็จะเล่นจนจบ demo เลยแล้วกันครับ นะครับ ประตูปลดล็อกแล้ว เปิดได้ เปิดได้ ได้ ได้ ไม่มีใครอยู่นี่เลยเหรอเนี่ย ห้องนี้มันมีหมอกเยอะเลยอ่ะ ฉันมองไม่เห็นเท่าไหร่เลย มีอะไรอยู่ด้วย เปิดสิ กล่องเหรอ มันเต็ม มันมีฝุ่นเต็มเลยอ่ะ ลองทำความสะอาดหน่อยก็ดีนะ save เชดเป็นที่ save นะครับ ก็ save ได้ ไฟล์1 save ที่กล่องนี่ เป็นไงเกมมันต้องเป็นตำนานแน่ๆ อย่างที่บอกนะครับ ต่อจาก Alice Man เรามีเกมนี้เล่นแล้ว แต่เวอร์ชันจริงมันยังไม่ออก นี่สิ สว่างจังเลยอ่ะ แต่มองอะไรข้างนอกไม่เห็นเลย มันสว่างเกินไป ห้องนี้ล็อกอยู่นะ ไปที่ไหนดี ไปนี่แล้วกันครับ การเดินมันกระตุกกระตุกเองนะครับ นี่ก็ล็อกเหรอเนี่ย มันหมดล็อกหมดเลยหรือเปล่านะเนี่ย เด็กผู้หญิงที่เราเล่นนี่ชื่ออะไรอ่ะ นี่ก็ล็อกด้วย อ้าว ล็อกหมดเลย ล็อกหมดเลยแฮะ มีอะไรสำรวจไหมเนี่ย กลางห้อง ตรงนี้มีรูแปลกๆอยู่ตรงพื้นด้วยนะ รูแปลกๆตรงพื้น มีรูแปลกๆตรงพื้นด้วย ฮะ คือลูกแก้วส่องแสงเหรอ โดน ลองใส่ลูกแก้วไปในรูคือยังไง มันพอดีเลยอ่ะ อ้าว มีเสียงปลดล็อกนะครับ ประตูอาจจะเบาๆหน่อย แต่ผมได้ยิน ฮะ มีตุ๊กตาด้วยน่ากลัวเนี่ย ตุ๊กตา ตุ๊กตานี้น่ากลัวจังเลยอ่ะ ฉันไม่อยากจับมันหรอกนะ แต่มันมีอะไรบางอย่างอยู่ด้วยอ่ะ หนึ่ง หนึ่งแกะน้อย สองแกะน้อย สามแกะน้อย สี่แกะน้อย เฮ้ อะไร หรือบอกว่าลูกแกะ1ตัว ลูกแกะ2ตัว ลูกแกะ3ตัว ลูกแกะ4ตัวอย่างงี้ป่ะ คืออะไร ฉันไม่อยากเข้าไปใกล้มันแล้วอ่ะ ประตูเหรอ มีอะไรบางอย่างอยู่ที่ประตูด้วย สีเขียวๆชี้ไปทางซ้ายนะครับ มีสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง ฮะ before my book คือ ทางนี้เหรอ คืออะไรชี้ไปไหนอะ มีอีกอันนึงตรงนี้ด้วย ลูกแก้วสีเขียว ประตูเปิดแล้วใช่ไหมนี่เฮียเฮีย โอ้ โอเคครับ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วจะ ลูกแก้วส่องแสงอีกแล้วอ่ะ วางไหม วางดิวาง อาจจะเรายังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องเลย ขอ save ก่อนนะ เอ้ย save ไฟล์2ได้ไหม เผื่อจะไปทำอะไรผิดไป ต้องขอโทษด้วยถ้าทำอะไรผิดไป เราไม่ตั้งใจจริงๆ แล้วประตูไหนมันปลดล็อกแล้วเนี่ย ประตูนี้เหรอ เปิดได้ โอเค ที่นี่มืดจริงๆเลยอ่ะ หายใจไม่ค่อยได้เลยอ่ะ หายใจไม่ค่อยออกเลย ไม่นะ ล็อกอีกแล้ว ที่นี่มันบ้านแม่มดหรือบ้านใครวะเนี่ย มีบางสิ่งบางอย่างอยู่บนพื้นด้วยอ่ะ บนพื้นหรือบนชั้นหรือบนโต๊ะหรือบนหลังคาวะ Please forgive me คือได้โปรดให้อภัยฉันด้วยนะครับ ได้โปรดให้อภัยฉันด้วย ได้โปรดให้อภัยฉันด้วย ฉันไม่ต้องการที่จะ my มันไม่ใช่ความผิดของฉันเหรอ ฉันบอกเธอแล้วนี่นา ฉันขอโทษ มีหลายอย่างเลยครับ ประมาณให้อภัยฉันด้วย ไม่ใช่ความผิดของฉัน ฉันขอโทษ มีกระดาษวางไว้ตรงนี้อ่ะ พวกเราจะไปด้วยกัน เฮ้อ่ะ อ้าวเอ้ยโต๊ะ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 อ๋อมีลูกแก้วซ่อนอยู่หลังโต๊ะโต๊ะนึกว่าโต๊ะเดินได้มันทับตายโอ้ย ลาเวนเดอร์ครับได้ลูกแก้วสีลาเวนเดอร์สีม่วงแน่ สีของอาเบะยาลาไนก้าหรือเปล่า เสียงอะไร ลูกแก้วส่องแสงอีกแล้ววางโอเค save นะครับ ไฟล์2นี่แหละ save ไปโอเคเล่นมา5นาทีแล้ว ก็คาดว่าจะเล่นได้สักครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งจะจบ demo หรือเปล่าหรือไม่ถึงก็ไม่รู้ ห้องนี้น่ากลัวว่ะเหมือนห้องผู้ป่วยหรือห้องอะไรสักอย่างเลยอะColor Malt คือยังไงอะมันกลิ่นเหมือนมอลเลยอะ หน้าต่างนี้มันเหมือนรูปวาดเลย หรือเปล่าวะ อ่านไม่ทัน มันดูเหมือนรูปวาดเลยแต่ฉันมองไม่เห็นข้างนอกอีกแล้ว เอ๊ะอ้าว อ่ะเปิดม่านอ๋อโอเคเอาลูกแก้วมา ลูกแก้วส่องแสงอีกแล้วอ่ะ Tell me miss บอกฉันว่า เดี๋ยวนะบอกฉันพลาดคือยังไง Tell me miss How does sky look ท้องฟ้าเป็นยังไงวันนี้ วันนี้ท้องฟ้าเป็นไงเหรอ <laughs> ท้องฟ้าเป็นไงอะ จะตอบว่าฉันมองไม่เห็นเหรอฉันมองไม่เห็นน่ะ เข้าใจแล้วงั้นเธอเอานี่ไป อ้าวลูกแก้วมันให้เหรอแสดงว่าเราตอบความจริงไปมันเลยให้ใช่ไหม สีน้ำเงิน ลูกแก้วสีน้ำเงินนะครับเราตอบไปว่าเรามองไม่เห็นมันก็ให้ลูกแก้วเรา แสดงว่าถ้าเรา ลูกแก้วนี้ส่องแสงแล้วสีน้ำเงินนี่วาง เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ แล้วไปไหนต่อวะ save ไฟล์2แหละเฮ้ยไม่รู้เมื่อกี้เราตอบคำถามไปขอ save ไฟล์3นะครับ <laughs> จำนวนการ save มันนับด้วยเหรอวะ4ครั้งแล้ว มันติดอ่ะออกแรงไหมออกแรงก็ได้ เปิดได้แล้ว ฮะคืออะไรมีปืนหรือดอกกุหลาบเอ้า ทำไมอ่ะ นั่นอะไรกันแน่ก็แล้วจะรู้ไหมเล่าก็เข้าไปเด้ หลบดีหลบหลบ คืออะไร แล้วมันคืออะไรกันแน่ตกลง นิ้วมือเหรอ มันดูเหมือนว่า มันมาจากที่ไหนสักแห่งอ้าว finger หรือปืนพกวะเฮ้ยมันไม่น่าจะเป็นปืนพกนะ finger น่าจะเป็นนิ้วมือไม่ใช่เหรอ หรือเปล่าวะ ของใครวะ เมื่อกี้เสียงน่ากลัวแล้วต้องไปไหนเนี่ย ต้องไปไหนอะ ขอดูก่อนนะครับว่าต้องไปไหนได้ นี่ล็อกแล้ว มีรูแปลกๆอยู่ที่พื้นรูแปลกๆ ไอ้สีน้ำเงินนี่มันเกี่ยวไหมเนี่ยตะเกียงไม่เกี่ยวมั้ง แล้วไปไหนได้แล้วเนี่ยไปหมดแล้วอะ นี่ก็ล็อกเหมือนกัน What ทั้งหมดล็อกเลย <laughs> ล็อกหมดเลยอ่ะ อ้าว แล้วต้องทำไงอ่ะ ไปเคลียร์ปริศนาที่ห้องนี้เหรอ โอเค จัดไป มันต้องมีดิ มันต้องมีสักอย่างนะครับ ที่ผมหาไม่เจอ นิ้วมือ มาจากไหนก็ไม่รู้ กระจก ช่วยได้ไหม ไม่ช่วยเลย ส่องกระจกนี้ นี่ล่ะ หน้าต่างล่ะ ไม่มีแฮะ ไม่มีอะไรเลย นี่ตกใจหลายรอบแล้ว <laughs> แล้วผมก็ตกใจตามเขาทุกรอบเลย เด็กผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ เธอไม่บอกเราเลย ดูหน้าต่างก็ได้ สว่างมากเลย ฉันมองไม่เห็นอะไร เดี๋ยวนะ ด้านบนมันมีอะไรเขียวๆป่ะ ตะไคร่น้ำหรืออะไรเกาะ โอ้ ช่างมันเถอะ หรือว่าหยิบลูกแก้วนี้เปลี่ยนที่ได้ไหม เปลี่ยนไม่ได้นี่นา หยิบลูกแก้วออกไม่ได้เหรอ หยิบออกสิ หยิบออกไป นี่ล็อก กามตันแล้วอะ สว่างมากเลย มองไม่เห็นอะไรเลย ตรงนี้มีหน้าต่างด้วยเหรอ แสดงว่าเราต้องสำรวจกำแพงด้วยเนี่ย ล็อกหมดเลยเหรอเนี่ย สว่างเกินไป มองไม่เห็นอะไรเลย นี่ล็อกใช่ไหม ล็อก ล็อก โอเค ล็อก ตรงนี้ดูไปแล้ว ปั๊บ ปั๊บ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นหน้าต่างใช่ไหม เออ ใช่ด้วยหน้าต่าง มองไม่เห็นอะไรเลย เหมือนเดิม แล้วคือจะให้ทำอะไรอ่ะ หาไม่เจอแล้ว ไปไปมา ตอนนี้ก็สำรวจทุกที่เลยนะครับ กดรัวๆ อันนี้เก็บไปไม่ได้เหรอ มันดูเหมือนมันขยับอยู่ด้วยเมื่อกี้ ใช่ป่าวะ นิ้วมือนี่นะขยับได้ เชดเด้ กำแพงนี้มีอะไรไหมอ่ะ หาไม่เจอแล้วอ่ะ แย่จัง หาอะไรไม่เจอเลย ขอเดินหาสักแป๊บหนึ่งนะครับ มันต้องมีอีกดิ ผมว่ามันคงไม่จบ demo แค่นี้ มันยังไม่จบ demo เลย สว่างมาก แล้วถ้าใช้กระจกตรงนี้อ่ะ กระจก ไม่เกี่ยวแฮะ มีรูที่พื้น ซึ่งเราหาลูกแก้วอีกไม่เจอแล้ว แย่จัง กล่องนี่อ่ะ กล่องนี้ก็เป็นแค่ที่ save แล้วก็ที่ delete นี่เปิดไม่ได้แล้ว ทำไงดีอะ หรือว่าต้องใช้กระจกตรงหน้ากระจก อ้าว งง ลองกลับไปอีกรอบก็ได้ครับห้องนี้นะครับ กลับไปกระจกตรงหน้ากระจก อ่ะ ใช้กระจก กระจก เป็นกระจกที่ดี Pointing somewhere นี่คือยังไงอะ Pointing เหรอ เป็นคำใบ้บอกว่า pointing somewhere เนี่ย เดี๋ยวนะ มันก็หาอะไรไม่เจอแล้วนี่นะ ปัญหาคือตอนนี้แหละ ทำอะไรไม่ได้แล้ว นี่ล็อก ประตูนี้ก็ล็อก กำแพงนี้ค้นไปแล้ว อ้าวหาอะไรไม่เจอกามแล้ว เสียใจ แป๊บนะครับ ขอเวลาแป๊บนึง ต้องมีอะไรดีวะ ห้องนี้แหละ ผมว่ามันหาไม่เจอจริงๆว่ะ หืม อ้าวเจอแล้ว เย็ด มีโน้ตอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ คืออะไรอ่ะ รูปสะท้อนของพระอาทิตย์ ระหว่างไฟและน้ำ ฉันอาศัยอยู่ในเงามืดของดวงจันทร์ กำลังรอให้เธอตื่นขึ้นมา บางที ฉันเหมือนจะนึกอะไรบางอย่างออกแล้วนะ นึกอะไรออกอ่ะ <laughs> แค่นี้เหรอ อ้าวแล้วมันช่วยอะไรไหมเนี่ย นิ้วมือ มันต้องมีอะไรครับ พอกลับไปห้องนู้นนะครับ คาดว่าจะมี มีหรือไม่ เขาบอกว่าอะไรนะ ระหว่างน้ำและไฟ น้ำและไฟ เงามืดของดวงจันทร์ Pocket Mirror <laughs> กระจก แล้วก็เราก็มาติดต่อ แล้วก็หาอะไรไม่เจอใช่ป่ะ เจอแค่นี้ ท่อ เอ้ย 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 เป็นอะไรที่ mirror มาก อ้าว ประตูล็อกเลยเหรอ อ้าว ล็อกเลยจริงดิ อ้าว ทำไมถึงล็อกอย่างนี้อ่ะ สว่างมากเลย มองไม่เห็นอะไรเลย อ้าว แล้วล็อก ถ้าล็อกอย่าง <laughs> อ้าว ถ้าจะล็อกอย่างนี้แล้วทำไงวะเนี่ย กำแพงเหรอ มีแต่กำแพงเท่านั้นที่ค้นได้ตอนนี้นะครับ ห้องเก่าอ่ะ นี่ล็อก What the คืออะไรหยิบพวกนี้ไปด้วยได้ไหม Green Marble Red Marble ล็อกหมดเลยเหรอเนี่ย กล่องนี่เหรอ กล่องนี้ไม่น่าจะเกี่ยวนะ แต่กล่องมีรูปพระอาทิตย์ด้วยอ่ะ <laughs> คิดมากไปเอง คิดมากไปเอง นี่ล็อก นี่มองไม่เห็นอะไรเลย อ้าว ตันอีกแล้วเหรอ คือต้องหาอีกแล้วใช่ไหม โอ้โห ขอเวลาแป๊บนึงนะครับ ค้นก่อน เดินวนแค่นี้แหละ แม่งไม่มีอะไรละ เกิดมาเพื่อค้นเหรอเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวนะมันมีหน้าต่างอยู่4อัน มันส่องแสงมาตรงกลางพอดีด้วย มันต้องมีอะไรสิวะ อ่ะ ใช้กระจกได้ไหม ใช้ไม่ได้แฮะ ทำไมวะ ทำไมคนเราต้องมาเดินวนรอบห้องแล้วค้นของงี้วะ เอาแหลก แป๊บ ทำไมแหลก หายแหลกแล้วครับ อ่ะ จะนึกจะเจอก็เจอนะของคนเรา <laughs> โกลเด้น ได้ลูกแก้วสีทองนะครับ มันพอดีกับตรงนี้เลยใช่ไหมเนี่ย วาง พอดีหรือเปล่านะ save ครับ save save ทั้งหมด 5 ครั้งแล้ว แล้วยังไงต่อ ตรงกลาง hole in มีรูอยู่ตรงกลางอ่ะ วางกระจกลงไป โอเค วางกระจกลงไปนะครับ เฮ้ย แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด มีบันไดโผล่มา ช่างอัศจรรย์เหลือเชื่อนี่วูดดี้ ดูสิ มีบันไดด้วย อาจจะ แล้ววางกระจกไปไม่เป็นไรเหรอ หยิบกระจกไปด้วยได้ไหม มันชื่อเกม ฉันจะไม่ลืมของสำคัญที่สุดเลย ของสำคัญที่สุดไปด้วย โอเค เอาไปด้วยนะครับ กระจก โอเค ขึ้นชั้นบน แต่ใครอ่ะ มีคนอยู่ปะ ใช่คนไหม มันเป็นตุ๊กตาที่สวยจังเลยอ่ะ ฉันหวังว่าเธอคงไม่ได้โดนทิ้งสินะเนี่ย <laughs> ผมว่ามันน่ากลัวนะ กระจก ฉันไม่เห็นภาพสะท้อนของฉันในกระจกเลย ผมว่าตุ๊กตานั้นมันน่ากลัว ตรงนี้อยู่สูงจังเลย ฉันเอื้อมไปไม่ถึง คืออะไร อะไรอยู่สูง และให้มาตรงนี้ทำไม อาจจะนี่คัมภีร์ คืออะไร ครั้งหนึ่งเนี่ย ฉันเคยมีชีวิตอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ เมื่อฉันยังเป็นเด็กอยู่ My youth คือ was spent ช่วงเวลาของฉันในวัยเด็กเนี่ยถูกใช้ไปกับ อะไรที่ยากลำบากแล้วก็หนาวเย็นแล้วก็ การนอนหลับตอนกลางคืน ฉันฝันอยู่บ่อยครั้งเลยนะ เกี่ยวกับอนาคตที่ดีกว่านี้อ่ะ วันหนึ่งเนี่ยฉันรู้สึกปวดท้องมากเลยอ่ะ ฉันอยากจะกินอะไรที่หวานๆ เป็นของว่างสักหน่อย แล้ววันหนึ่งฉันก็ได้ยินเสียงของผู้หญิงแก่ๆ ยายแก่คนหนึ่ง คุยเกี่ยวกับเพื่อนบ้าน เธอพูดว่ามีใครบางคนนึงเนี่ย ปรารถนาที่จะหา in the wood in the wood anyone please summon หา ไม่เข้าใจว่ะ who dare summon อ่ะ คือมีใครบางคนที่ปรารถนาที่จะเข้าไปในไม้ ในไม้นี่คือในป่าใช่ไหมอ๋อ เพื่อไปเรียกอะไรบางอย่างออกมา ซึ่งไม่สามารถเอ่ยชื่อของเขาได้ ใครบางคนที่ควรจะเงียบเอาไว้อะ มนุษย์ อะ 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 คืออะไร <laughs> คืออะไรว่าแล้วแม่งน่ากลัว น่ากลัวจริงด้วย เมื่อกี้ผมอาจจะแปลผิดไปหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับ มันเป็นนาฬิกาอันใหญ่อะมันดูเก่ามากเลย แต่ตอนนี้แม่งน่ากลัวมากเลย ทำยังไงดี มันดูแปลกมากเลยเนี่ย ตุ๊กตาจะเข้าไปในนั้นได้จริงเหรอ ฮะ โดนดึงเข้าไปในกระจกแน่เลยอะ แน่ๆเลย เอ้า เอ๊ะ น่ารักเลยตุ๊กตา ฉันเห็นเธอฆ่าเขาใช่ไหมล่ะ ฮะ โอ้ ก็นะ มันก็ช่วยไม่ได้นี่นะ เธอเดส ถ้าเธอไม่ทำอย่างนั้นเธอก็ต้องตายใช่ไหมล่ะ มันไม่มีทางเลือกอะ ก็ทำได้ดีแล้วล่ะนะ เธอเป็นพยานคนสำคัญเลย อย่ากลัวไปเลยนะมนุษย์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่มันถึงเวลาแล้วล่ะ Be patient and please ได้โปรดเป็นคนไข้เหรอ patient นี่คนไข้ใช่ป่ะ โอ้โห patient กุมความทรงจำของเธอไว้ ปิดกั้นไว้ในหัวใจของเธอ แล้วยังไง จบ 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 อ้าว เดี๋ยวนะครับ ผมสงสัยว่าถ้าเราไม่เอากระจกไปด้วยจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะลองดูนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมถือกระจกไปด้วยใช่ไหม ถ้าไม่เอากระจกไปอ่ะ จะเป็นอะไรเปล่า โหลด save โหลดยังไงวะ ไฟล์3นี่เหรอ โหลด โอเค เราจะไม่หยิบกระจกไปนะครับ รอบนี้ ขึ้นชั้นบนกัน ฮะ คุณไปไม่ได้ คุณรู้ใช่ไหม คุณไม่น่าจะไปเลย คุณรู้ใช่ไหม ใช่ ทำไมอ่ะ ไม่เหมือนเดิมเนี่ย คุณลืมฉันน่ะ อ้าว อ้าว ลืมกระจกถึงกับ game over โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับ demo ในเกมPocket Mirror ก็ถือว่าน่าสนใจมากนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ก็ไว้วันหลังจะมาเล่นเกมหลอนๆต่อแล้วกัน วันนี้ต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย ไว้ตัวเต็มมาเมื่อไหร่จะเล่นเกมนี้แน่นอนครับ ไม่พลาดจริงๆ มันต้องเป็น epic แน่ๆ ภาพมันสวยเว่อร์ๆเลยอ่ะ น่าสนใจนะครับ บ๊ายบาย ไปจริงละ